สวัสดีครับ ตอนนี้จอมแจมก็กำลังจะไปทำงานนะครับ ก่อนจะไปทำงานจอมแจมก็จะกินวิตอเดย์และก็คอลลาเจนนะครับ ช่วงนี้จอมแจมติดวิตอเดย์กับคอลลาเจนมากๆเลยครับผม หลังจากที่ผมไปส่งจอมแจมไปทำงานเสร็จแล้วนะครับ ผมก็แวะเซเว่นเหมาวิตอเดย์กับคอลลาเจนนะครับ ไปตุนไว้ห้องให้จอมแจมนะครับ จะได้ไม่ต้องออกมาซื้อบ่อยๆครับผม กลับมาถึงห้องก็จัดใส่ตู้เย็นไว้ครับ ก็จะแน่นๆประมาณนี้แหละครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาทำอาหารนะครับ วันนี้จะทำข้าวคลุกปลาสลิดครับผม อันดับแรกก็นำปลาสลิดไปทอดเลยครับ แล้วทำพริกน้ำปลาครับ พริกน้ำปลาผมก็จะใส่พริกกระเทียมน้ำปลาแล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็มาเตรียมข้าวกันครับ หลังจากที่ปลาสลิดสุกแล้วก็เอาแต่เนื้อนะครับมาคลุกกับข้าวได้เลยครับ อย่าทำแรงนะครับ เดี๋ยวปลาสลิดจะเละ แล้วก็ตามด้วยพริกน้ำปลาที่เราทำไว้เลยครับ แล้วก็คลุกอีกรอบครับผม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวคลุกปลาสลิดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอได้ไหมครับ จะใส่ถุงเอลซ่าแล้วไปส่งนะครับแล้วก็จะมีวิตอเดย์กับคอลลาเจนด้วยนะครับ วันนี้ใส่ถุงเอลซ่าแล้วไปส่งจอมแจมที่ทำงานกันครับผม
อันนี้คือถุงแล้วเหรอ?